สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ FC น้องอุ๋งอิ๋ง FC พลังเงียบ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคน มื้อนี้เป็นมื้อดี มื้อตุ้ม มื้อโฮม มื้อลูกลูกมาหาพ่อกานต์ชัย คือมื้ออื่นพ่อกานต์ชัยลาวเป็นวันเกิดพ่อกานต์ชัยเนาะ แล้วก็มื้อนี้ลูกๆที่นับถือเขามาหา บ่ว่าจะเป็นปอมแปมก็มาแต่เมื่อคืนแล้วเนาะ ปอมแปม ฮอดดี้ มื้อเช้านี่ก็เป็นอาจารย์บาส อาจารย์บาสกับน้องเบียร์ แล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งมา อยากให้พี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศตอนลูกๆเพิ่นมาหา เพิ่นดีใจส่ำใดพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่ง เดี๋ยวเราไปเบิ่งกัน มื้อนี้เอาบรรยากาศข้างนอกบ้านมาเล่าสู่พี่น้องฟัง มันร้อนพี่น้องเอ้ย มื้อนี้อากาศมันร้อนเลยมานั่งเว้าข่าวอยู่ข้างนอก เดี๋ยวเราไปเบิ่งบรรยากาศตอนที่ลูกๆเพิ่นมาหา เพิ่นดีใจส่ำใดพี่น้อง ไปเบิ่ง
เฮ้ย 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 เออ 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 ไปหับรับแขก เออ แขกมาแล้ว สวยไหม สวยไหม เอ้ย นอนแน่เนาะ พุ่นน่ะ มาจากคนสองคน ปาด ปาด นอนเพิ่งตื่นนี่เนาะ ไงเบียร์ เป็นยังไง
ข่อยว่านี่มันไปใส่ปะ
ดารามาแล้ว แต่ว่ากุยมากเลย มาถึงแล้วแทบช็อกเลยใช่ไหม ตกตะลึงเลย
แทบช็อก
บ้านน่ารักเนาะ
เขาไปชมข้างใน ไป ตอนนี้ลูกสาวมาแล้วนะครับ โอ้โห มาส่องนะครับ มาส่องนะครับ โอ้
มาแล้วครับจริง
แม่
เอาไปหาหมอ
ถึงบ้านแล้วนะครับผม เฮงเฮงรวยรวย เฮงเฮงรวยรวย สวัสดีจ้า เอิดมาหอดเฮือน ข้างใน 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 ไปครับ ไปข้างใน หรือจะเดินเล่นก่อน
เอาไปหาเห็ดคือบ่เห็น
เออ พักผ่อนก่อน ข้างในเลยไหมหน่อย
พักผ่อนแนวใด
เข้าไปพักผ่อนก่อน เดี๋ยว
นั่นแหละพี่น้อง อยากให้เบิ่งบรรยากาศ คนเป็นพ่อเนาะ ผู้สร้าง ผู้พาเฮ็ดพาทำ ลูกๆที่นับถือ พอเป็นวันสำคัญของพ่อ ก็พากันมาวันเกิดพ่อ แล้วผู้เป็นพ่อนี่ เอาจั่งพวกเจ้าสิมีความรู้สึกจั่งใด เบิ่งอาการจากพ่อกานต์ชัยเนาะ ลาวก็คงสิดีใจแฮง ดีใจหลายที่ลูกๆมาหาเนาะ ลาวก็แบบอาการน่ะ เฮาเบิ่งออกเลยแหละว่าดีใจ เอา ลูกอยากได้หยัง อยากได้กลองยาวบ่ จัดให้กลองยาว อีหล่าอยากได้หยังจัดให้ทุกอย่าง ผู้เป็นพ่อ แล้วก็น้องเบียร์น้องบาสก็เพิ่นก็นับถือกันเป็นพ่อลูกกันเนาะ วันเกิดเพิ่นก็มา ก็ให้บรรยากาศมันเบิ่งอะพี่น้อง ผู้เจ้าเบิ่งรู้สึกว่ามันเป็น รู้สึกแบบใด รู้สึกอบอุ่น ดีใจแทนลาวเนาะ ลาวคือสิดีใจแฮง เบิ่งอาการลาวออกเลยว่าพ่อกานต์ชัยลาวดีใจแฮงที่ลูกๆมางานวันเกิดลาว มื้อนี้มีกลองยาว แล้วมื้ออื่นก็เป็นงานวันเกิดลาว ถ้าเบิ่งช่วงบรรยากาศกลองยาวที่อีหล่าขอมาสิเป็นจั่งใดดอกค่ะ นี่เฮาสิมาอัปเดตให้พี่ๆน้องๆได้เบิ่ง มื้อนี้ร้อนพี่น้อง บรรยากาศข้างนอกร้อน ก็เลยออกข้างใน มันอยู่บ่ได้เลย ออกมานั่งคุยข้างนอกเนาะ เห็นแล้วดีใจแทนลาว จั่งซั้นล่ะพี่น้อง ไผบ่ทันติดตามฝากกดติดตามไว้เด้อค่ะเด้อ กดกระดิ่งกริ๊งๆกริ๊งๆไว้นำเพื่อจะบ่พลาดคลิปต่อไป เอา คลิปนี้ก็ขอเอาไว้ส่ำนี้เนาะ สวัสดีค่ะ